ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิญอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววิดีโออาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไปไอซ์แลนด์กับเอิญกันค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทริปนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเอิญไม่ได้ randomly ไปดูวิดีโอของพี่บาส Go went Go ทริปที่พี่เขาไปไอซ์แลนด์นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเอิญอะอยู่สวีเดนอยู่แล้ว ซึ่งมันใกล้กันมากในการในเรื่องของการเดินทางอะทุกคน แล้วเอิญก็ไม่ต้องขอวีซ่าไม่ได้ต้องแบบทำอะไร additional เพิ่มเติมที่มันมีความยุ่งยาก ถ้าเกิดเทียบกับเราบินจากไทยมาไอซ์แลนด์ใช่ไหมคะ เอิญกับที่บ้านก็เลยตัดสินใจว่าเออปีนี้เราจะไปไอซ์แลนด์กันอะไรเงี้ยอืมจุดประสงค์หลักๆนะคะ ที่เอิญเลือกไปตอนเดือน September เพราะว่าหนึ่งมันเป็นช่วงที่ไม่ได้หนาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไป เริ่มจะเป็นช่วงที่เป็นแบบ low season นะคะนักท่องเที่ยวไม่เยอะ แล้วก็สองก็คือช่วง September เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นแสงเหนือแล้วนะคะ อาจจะไม่มากแต่ว่าก็เริ่มพอจะมีโอกาสที่อาจจะได้เห็นนะคะ เมื่อเทียบกับพวกช่วง July August หรือว่าพวกเอ่อตอนช่วง June นะคะ เอิญก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปช่วงนี้กันค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ก็หม่าม้าเนี่ยเป็นคนวางแผนแบบว่า Airbnb ใช่ไหมทุกคน แล้วก็แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปนะ ขับรถจากไหนวันนี้ไปไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็นี่คือแบบกระดาษลายแทงแบบใบแรกทุกคน คือถ้าไม่มีไอ้กระดาษใบเนี้ยทริปนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันเป็นกระดาษใบแรกที่หม่าม้าแบบเขียนแผนทุกอย่างไว้ทุกคนคือสภาพน้องจะล่อแร่นิดนึงเพราะว่าน้องไปมากับเราที่ไอซ์แลนด์ด้วยนะคะ นี่คือกระดาษทุกคนนี่คือทริปแบบกี่วันของเราแบบหกวันของเราที่แบบทั้งหมดคืออยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากตามรอยอ่ะเอิญสามารถแบบจดกระดาษใบนี้แล้วก็แชร์ให้ทุกคนได้ด้วยนะ อันนี้คือกระดาษที่แบบเรา plan ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยทั้ง Airbnb ทั้งสถานที่ที่เราจะไป แล้วก็เหมือนแบบขับรถจากจุดไหนไปจุดไหนใช้เวลากี่นาที พักซื้อของที่ไหนอะไรเงี้ยคืออยู่ในกระดาษใบนี้หมดเลยนะคะ ก็ต้องแบบว่าต้องตบมือให้หม่าม้าเพราะว่าหม่าม้าเป็นคนทำ plan อันนี้นะคะอืมแล้วก็ในส่วนของพวกเอ่อการเดินทางนะคะป๊าป๊าจะเป็นคนจัดการก็คือพวกแบบตั๋วเครื่องบิน พวกแบบว่ารถเช่าการขับจากจุดไหนไปจุดไหนแบบปั๊มน้ำมันการซื้อของอะไรเงี้ยก็ป๊าป๊าก็จะเป็นคนดูแลในส่วนเรื่องของตรงนั้นนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าทริปไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นทริปใหญ่ก็เอิญ plan ตั้งแต่อย่างที่บอกก็คือ February นะคะแล้วก็ไปจริงๆในตอนช่วง Sep แต่ว่าเอิญอะจองพวก Airbnb ที่พักรถตั๋วเครื่องบินอะไรกันตั้งแต่ Feb เลยเพราะว่าเอิญรู้ว่าถ้าเราไปจองใกล้ๆอ่ะนอกจากหนึ่งราคามันจะสูงขึ้นมากๆแล้วสองก็คือส่วนใหญ่ก็จะเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากไปไอซ์แลนด์นะคะเอิญ recommend ให้จองล่วงหน้าเนิ่นๆนะคะแบบครึ่งปีหรือว่ามากกว่าครึ่งปีจองไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเออรู้สึกว่าไม่งั้นเนี่ยไม่มีที่พักแน่นอนนะคะอืมค่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำหรับตัวเอิญเองที่ต้องเตรียมก็คือพวกอุปกรณ์กันน้ำกันลมกันฝนนะคะคือเอิญอยู่สวีเดนเอิญก็กางร่มเนาะแต่ว่าที่ไอซ์แลนด์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าลมอะไรเงี้ยมันแบบพัดกันแบบ ทุกคนมันต้อง experience สักครั้งในชีวิตคือลมมันแรงมากนะคะลมไม่มีทางจะเอาอยู่ เอิญก็เลยปกติเป็นคนแบบไม่ใส่เสื้อกันฝนอยู่แล้วอะก็คือต้องไปหาซื้อเสื้อกันฝนนะคะทุกคนแล้วก็ต้องไปหากางเกงที่มันเป็นกางเกงแบบกันลมแบบกันน้ำเป็นแบบ waterproof นะคะเก็บไว้เผื่อเผื่อตอนไปทริปอะไรเงี้ยก็คือต้องมีซื้อตุนไว้นะคะแล้วก็อย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือพวกอุปกรณ์ที่มันเอาไว้กันน้ำสำหรับแบบ electronic device ของเอิญอะคือเอิญมีกล้องมีกล้องตัวเล็กมีขาตั้งกล้องมีอะไรเงี้ยคือโทรศัพท์มือถืออีกเพราะว่าเอิญมี plan ไป Blue Lagoon เนาะมันก็ต้องมีการซื้อของที่เอาไว้กันน้ำอะ prep เตรียมไว้นะคะก็เดี๋ยววิดีโอนี้เนี่ยเอิญจะพาทุกคนแบบเริ่มตั้งแต่ช้อปปิ้งหาอุปกรณ์ซื้อของเลยนะคะว่าแบบเราเตรียมอะไรกันยังไงนะคะก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
บ้านแล้วไป จะนั่งลงไม่ทันแล้วดินี่มันเท่าไหร่สามสิบแปดสี่สิบหกกี่นาที
ตอนนี้จะสี่สิบ โอ้ไม่น่าเชื่อเห็นแดดอย่างนี้ ฝนแบบอย่างกับพายุเนาะเออเมื่อสองสามวันที่แล้วคือแบบเหมือนอย่างกับพายุลงอะแล้วนี่คือแบบแดดแบบ
คนละเรื่องกับคนละเรื่องกับเมื่อวาน
นึกว่าอยู่คนละประเทศ
มันบอกว่าหน้าเหมือนมาเฟียอย่างเงี้ย
ก็มาเป็นมาเฟีย
อ่ะฝีมือ มันสวย
เออมันต้องเป็นกางเกงที่แบบกันน้ำอะ
นี่ไงเนี่ยกันน้ำ
แบบอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าฝนตกแบบถล่มแน่ๆดูทรงละ มันอุ่นนะ
อุ่นนะแต่มันบางปะ คือกันลมปะ
อืม
กันลมชัวร์ๆแต่กันน้ำไหม
ของเด็กอ่ะเขาทำอุ่นอยู่แล้วเอิญว่า
เดี๋ยวมาดูก่อนกันน้ำไหม
ฝนไม่ไหว อืม
คืออะไร hot truffle
ไม่รู้อ่ะ เธออยากกินอะไรอ่ะเธอจะเอาอะไรอ่ะ จังจังฉาไม่มีฉา เป็นจังจัง
จังจัง
จังจังหรือจังจัง
จังจังจังแปลว่าแบบเหมือนกับ dirty อ่ะ
จังจัง นาสับเงี้ยหรอ
เออเออเออ
มาม่าจะไป IKEA เพราะว่าจะไปซื้อทิชชู่ ไป อันนี้คือ เหมือนแพรกับวานิลาคือป้ายคือป้ายมันเขียนว่าแพรกับวานิลามันก็
อันนี้ห้าสิบใช่ไหม ไม่เอาดมแล้วหิว ดมแล้วหิว
อ๋อดมแล้วหิว โอเค ไม้ปลอม
น่าสวย สวยนะ สวยมาก
มันก็ต้องมีสีสันบ้างเนาะที่บ้านไม่มันดูแข็งๆทื่อ
อันไหนสวย
ๆอันไหนสวย
นี่อันนี้ก็สวย
แต่เอิญชอบที่มันเป็นดอกไม้ เอิญไม่เป็นคนชอบต้นไม้
เออเออ
อ๋อ แล้วเราก็ต้องไปตัดก้านเอาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมแล้วมันสั้นลง
แต่ช่อนี่เขาจัดมาสวยมากเลยอะ
อืม
หนูว่าเขาจัดเหมือนกันหมดนะ อืมเจกันน่ารักอะ อืม
ไหนเนี่ยนะ
เนี่ยเนี่ยทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่ใช่ปะ ใช่ปะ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 ไม่ใช่
นี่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 เอ้ย ไม่ใช่
นี่เป็นไง
อ๋อ
ตาดีทั้งบ้าน
ไหนที่ชั่ว
Furniture
ไม่รู้มีชื่อ
Furniture
เราเดินย้อนสอนหมดเลย
ยังไม่ได้นะทิชชู่อะแต่ได้อย่างอื่นมา โชว์สิ ได้มาหนึ่งช่อถ้วน แล้วทิชชู่มันจะอยู่ตรงไหนแบบนี้ เหมือนคุณลุงข้างหลังถูกไหมแบบนี้
อืมสายมันติดเอาใหม่เดี๋ยวใส่ให้เขามาทำมันดี
อืม อืม ไงหนึ่งตัวสองตัว
เนาะความยาวได้เนาะ
อืม
ได้ใส่รองเท้าก็พอดีนะ
อันนี้คือรองเท้าที่เราจะเอาไป เป็นรองเท้า winter shoes ของเอิญ แต่ว่าตรงข้างล่างอ่ะ มันจะมีตะปู ถ้าเปิดเนี่ยเห็นปะ ตรงมันจะเป็นตะปูสีแดงๆ นี่เอิญซื้อเป็น camera accessory เอาไว้กันฝนทุกคน โอ๊ย
ใครทำกวางตก
เอามาคนละใบ
เอิญนั่งรออยู่หน้า gate แล้วทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยร้อนมาก เพราะว่าเดินมาไกลมาก gate ไกลมาก มากแบบมากๆ เป็น section ที่ของ airport ที่ไม่เคยเดินมาก่อน เพราะว่าปกติอารันดาสต็อกโฮล์มเอิญก็คือกลับไทย ก็คือไป gate ของการบินไทยอย่างเดียวกับ gate ของ เอส เอ เอส ที่เอิญบิน แบบไปอังกฤษไปโคเปน แต่เอิญไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้ เพื่อที่จะมาขึ้นไปไอซ์แลนด์ อันนี้แบบ gate ไกลจริง ก็เลยแอบร้อนนิดนึงตอนนี้ เอิญใส่มาแบบสองชั้น เพราะว่าพยากรณ์อากาศคือตอนนี้ที่ไอซ์แลนด์มันเย็นกว่าที่เอ่อสต็อกโฮล์ม เอิญก็เลยใส่มาหนาหน่อย แต่ว่าตอนเนี้ยหนาว เอ้ย ร้อน ร้อน ร้อนเลย
ตอนนี้นะคะ เอิญออกมาหาเสบียงสำหรับพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าตอนที่เราตื่นแถวที่พักมันไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต คือเอิญอะอยู่เป็นแบบ Airbnb ทุกคน แล้วก็คือป๊าป๊าเช็ค map รอบๆแล้วว่ามันไม่น่าจะมีซูเปอร์ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะซื้อพวกแบบอาจจะเป็น wrap อะไรอย่างงี้ไหมจาก ร้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่ airport แล้วก็พรุ่งนี้เช้าพอตื่นมาใช่ไหม เราก็จะได้แบบ กินได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องทำไม่ต้องหา ก็คือตอนนี้ยังพอมีเวลาก่อนที่จะบอร์ด เอิญก็เลย เอิญกับม้าก็เลยเดี๋ยวเดินไปดูของนะคะ อืม เที่ยงคืนแปดนาทีที่ไอซ์แลนด์ เท่ากับ ตีสองแปดนาที
ตี ตีอ่ะ
ตีสองแปดนาทีที่สต็อกโฮล์ม เอิญเพิ่งรู้ว่าเวลามันต่างกันสองชั่วโมง ตอนแรกเอิญเข้าใจว่าเวลามันเท่ากันด้วยซ้ำเอาจริง เอิญเพิ่งมานั่งดูเวลา อ๋อ มันต่างกันสองชั่วโมง อันนี้ก็คือที่สวีเดนแบบตีสอง ยังไม่ได้นอน
เปายังไม่มาเลย
กระเป๋ายังไม่มาเลย รอกระเป๋าอยู่ที่สายสะพานทุกคน อืม แล้วตอนนี้เราก็จะออกไปหาเอารถที่เช่าไว้ เพราะว่าเราเช่ารถไว้แล้วล่วงหน้านะคะ มันก็จะ ง่ายหน่อยก็คือออกไปก็คือเอิญไปเอารถที่เราเช่าไว้กันเลย อืม แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปที่พักเลย อืม
Which key box?
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอ อี พี ศูนย์ของเรา ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเอิญจะพาทุกคนไปดู อี พี หนึ่งนะคะ ก็คือการออกเดินทางวันแรกที่ไอซ์แลนด์ของเรานะคะเอิญจะพาไปดูสถานที่สวยๆเยอะมากทุกคน คือวันแรกเป็นวันที่เอิญแบบประทับใจมากนะคะ ทั้งที่พักทั้งสถานที่ที่เราไปแล้วก็อากาศที่มันแบบ better than I expected นะคะ ก็เดี๋ยวจะเป็นไงก็รอติดตามอาทิตย์หน้าค่ะทุกคน